ทุจ้าลูก ทุเห็นอะไรทุจ้า อ่ะ ป้าป้า
หืม นี่เห็น
ไปว่านะยังไงก็ได้ไปมื้อนี้นะ เอ้ย
อ้าว นั่งอยู่คนเดียวเลย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน
อ้าวนั่งก็มีพอมีแห้ง
พาน้องวาสนาไปฉีดวัคซีน
บ่ได้ไปได้ดีเลย
เอาพอไปไปแล้วเลย
แน่ ไป เฮ้ย
จ๊ะเอ๋
อืม
จ๊ะเอ๋
พาลูกไปฉีดวัคซีนก่อนพี่น้องนะ อืมเลยอย่าถือจ้าแก้มแดงให้ดูนะ
อืม อืม ไปไปพาไป
บายบายพาบายบายพาไป
ไปพาไป ไม่ใช่
เกือบก็ไม่ได้เอา
ไม่ ครับ
ถือจ้าก่อนเนอะ
จ้าลูกจ้า
ถือจ้าก่อนทำอยากไปน้ำนะให้อยู่น้ำเอ้ยพาเลยนี่ ถือจ้าอันยิ้มกันยิ้มกันอ่ะถือจ้า ถือจ้าหนึ่งกว่า
อืมยืนยืน อ่ะ
ไปไปในไหนตัวตัวอยู่หนึ่งอยู่
อืม
มาพี่บ้านแม่พี่ให้ป้าป้าขับให้พ่อตัวขับรถนะไหมให้ป้าตัวขับรถนะไหม
โอ้สิช็อตเข้าไปยังนะ โอ
ดื้อนะบุตร้
หมอนี่ เบิ่งมันออกมาได้นะ หาตัวใหญ่แล้วครับ ไป
ยอดพักน้ำบ่นี่ อ่ะ สั่งมึงดูสิได้สักโลมื้อนี้ความสูงเท่าใดมื้อนี้
ไปไปไป
สิตามเกณฑ์อยู่บ่เนาะ
ไปไปไป
สิตามเกณฑ์หมอเพิ่น
ไป ไป
นั่นอยู่บ่เนาะ
ไป
เอาลูกอะ
ไป
ไป
สบายดีพี่น้องเลย
มาพี่ดูมาพี่
ไปไป ไป
มานั่งลงพี่นะ
เอาหัวตอนนั้น
ว้าย ใส่ผ้าเลยบ๊ายบายผ้าแล้ว บ๊ายบายวาสนาจุจ้าได้ไหม จุจ้า ไหม เธอรู้ไหมว่าเธอจะไปไหนเนี่ย เธอรู้หรือเปล่า จะไปเมืองเนาะไว้อีหลาสิสักโลเด้นี่สิตามเกณฑ์ที่หมอนั่นอยู่บ่นี่เนาะเดี๋ยวไปฮอดพูดเดี๋ยวสีไทยอีกที่นึงเนาะพี่น้องเนาะนั่งรถประจอยวิ่งหัวเลยคนจับกล้องนี่เนาะ <laughs> โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะตอบคลิปมันก่อน ก็จะเจ็บก้นบ่อะเจ๊เจ๊เจ๊นี่ ฮะ ฮะ เจ๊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  เจ๊เจ๊เจ๊โดยโดยนัด สองมือสามมือเลย เพราะว่าชาสิมามือนั่นก็บ่ได้อีกวันอาทิตย์วันเสาร์ วันหยุดอีก
ไป
ใครได้สิหายนี่ใครได้สิหายนี่นะใครได้สิหายนี่นะใครได้สิหายนี่นะ อ่ะพอพออุ้มไป
เอาลูกไป
อุ้มพออุ้มพออุ้ม อุ้มอุ้มไป ฉีดวัคซีน นางน้ำหนักมึงเด้อ สักโลแล้ว นอน <laughs> เห็ดพึ่งแรงอยู่นี่
แปดโลไปแปดโล
แปดโล
หืม
เฮ้ย เฮ็ดยังนะ เลย เฮ้ย เฮ็ดยังเด้นี่ ยังเด้นี่วัดความสูงดูวัดความสูงดูนี่
มันเลยเหรอ มันเลยเหรอมันเลยเหรอ
วัดความสูงดู ว้ายมันจุดเลยแหละนี่
มา
แปดโลเท่าไหร่วะสักขีดป่ะ
หนึ่งเป็นโลสามขีดหกสี่ขีด เบิ่งเอา
ว้าย
อืม
ตามเกณฑ์อยู่บ่ นี่
อืม
เฮ้เฮ้ติ
อืม
มาเพิ่นบ่บ่สีดช่ำจักหน่อยนี่
ชี้
ว้าย
เปิดไม่
แม่ แม่ติ
แม่นว่ะ เกินแม่ ย่านบ่ น่าย่านมาลูก
โอ้ยพอลูกแอดนม
อย่าอย่าบ่
อ่าเสร็จเสร็จ
อย่าจะพอแล้วจ้ะ
ยัง
ไป
คือแปลกๆแท้บ้าบ่พอพามาหยังเด้อันนี้วะ
อืม อืม
เฮ้ย
อืม
ห้องหลังแท้
อืม อืม
เลย
อืม
ห้องหลังแท้
อืม อืม
เฮ้ยเพิ่นให้เด้อเพิ่นให้เด้อเด้อ
อีน่า อีน่าจักเดือนละ
เก่า
อีน่าจักเดือนแล้ว อืม อืม
แม่ แม่ติ แม่แม่บ่
อืม อืม บึนบึนป่ะ ยังกินยาอีกไหม หืม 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 ชักอะไรแปะแปะ สักกระโพงเจ็บบ่ จะก้นจะไหน หืม หืมชักไป จุบ จุบ จุบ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 
จูจูจู เจ๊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  เจ๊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  ไป
หืม
ขับรถบ่มัน
อุ้ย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 อย่าเต้นก็เลยยืนเลยยืนยืนลูกยืน ยืนยืน
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆ
ยืน อืม ยืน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 
อยู่ดีๆนั่งดีๆ
กอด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  กอดไว้
อยู่ดีๆอยู่ดีๆ
กอดไว้ กอดไว้กอดไว้ กอดไว้ อืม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  อืมอืมอืม
บึ้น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 บ่
อืม อืม
อีอีอี
อืม
ข้าวเดียวเด้อ
อืม ตู่ว่าคเดียวเด้อ ตู่ว่าคเดียว อืม อืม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 มา
เฮ้ย
เอออย่าเต้นอย่าเต้นอย่าเต้น อย่าเต้นนะ อย่าเต้นนะ อืมอืมอืม อืม
เฮ้ยลูก
อืม
เฮ้ย
อืมช่างเลย
อืม
อะไรก็บ่ได้เข้ารหัสให้บ่อันนี้
บ่ อุ้ย
จะก้นบ่
ก้นจะก้น
จะก้นบ่ลูก คิดว่าจะเป็นไข่นะ
ไม่ใช่เนาะ แต่ละมือไข่สักแต่ละทอง บ่อมลูกบ่อมมือค่ะเอามือออกเร็วๆมือออก
ลมลูก
ตึ๊ด ได้แล้วเฮ้ยสุบะ ห้องลังแท้เพิ่นหายนะ เพิ่นหายได้ลูกเพิ่นหายได้ห้องลังแท้ เฮ้ย มีตู้ให้ได้ตู้ให้ได้ห้องลังแท้ค่อยนี่ค่อยนี่ ค่อยนี่ค่อยนี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ฮะฮะฮะกัดแขนกัดแขน กัดแขน หืม
เออ เด้อ คอยตู้ให้เด้อ
ยุงกัดแก้มนี่ยุงกัดแก้ม
คนเก่งคนเก่ง
ยุงกัดแก้มนี่
แป๊บหนึ่งเด้อลูกเด้อ
ยุงกัดแก้มนี่
ถ่ายไว้ก่อน
ยุงกัดแก้มนี่
ถ่ายไว้เดี๋ยวจึงสิเอารหัสตามหลัง
อืม อืม
ทุจ้ากัน
อ้าวอ้าวอ้าว
เอ้ย
จ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้า
จ้าจ้า
จ้า
เฮ้ย
จ้าจ้าจ้า
สิปากแล้วบ่ลูกสิเว้าแล้วบ่
เบอร์โทรตัวนี้ยังใช้อยู่ดิ
ใช่
เออคันยังใช้เลยสิ บัดใดสิโทรบอกบัดเฮาเข้ารหัสแล้วเฮาสิโทรบอกเด้อ
เบอร์เบอร์เจ้าบ่
เบอร์เจ้าแล้ววะ
เก้าสี่สามสองหนึ่งเก้าเก้าสาม
อ๋อเบอร์เฮา
อืม
เฮ้ เฮ้
เออเออ
มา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 
เบาดังแท้ดุ
เออที่สิบสองบอกเป็นที่สิบแปดเนาะเขาว่าที่สิบแปด มันก็บ่ทึกแหละที่สิบสอง ที่สิบสิบสิบหกมา ของที่สิบสองเราเกิดเนาะ
แม่น
เอาไปว่าที่สิบแปดไปว่าเดือนมัน
เดือนแปดวันที่สิบสองคนเกิด
สิบหกเด้อมาเด้อพอดีเราได้ปีหนึ่งกับ โอ้ยสั่งเด้ ทางเด้
วันที่สิบหกเนาะวันนี้
แม่นที่สิบหก
โอเคหืม เออดูหยัง
เอาตู้เด้อตู้
มานะ คือกักแท้
ไม่ยัง
หืม
คอยแน่ทุจ้าลูกอะ ทุเออเก่งแน่นี่อะทุจ้า ทุจ้าโดยเฮ็ดซั่นได้ไหม
ธรรมดาเลยวันศุกร์อันนี้ฮะนะสิซักให้กระเทยแต่มาเลย
เลย
เด้อ
อืม
โดย ก็ว่าว่าว่ามีตู้ให้มีตู้ให้ได้
อ่า มือมือมือ
ค่อยค่อย
เด่นนาย
เบาเบาเบา ตู้ให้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 เบาเบา
หืม
ทุจ้าบ่ดุนะบ่ ทุจ้าตู้ดูทุจ้า
หืม
พอใช่เลย
ใช่
แต้มก่อนเฮ้ย
ใช่ ใช่
จะหน่อยซักแล้วเราสิหายแล้วสิให้แต้ม
อืม
ตู้สิเต็มสิเด็บให้ ทุจ้าลูก ทุเฮ็ดอะไรทุจ้า อะ
หืม
ป้าป้า
นี่เห็น
ป้าป้า พอจะได้พอจ้า ห้องนู้พอจ้า พอจ้า พอจ้า
หมักแดงไง
อ๋อไข่หมักแดง
อืม เข็มเดียวบ่คือสอง
สอง
บ่บ่ไข้เนาะตัวนี้เนาะ
แขนบ่บ่บ่
อืม ชักจะโพกบ่ ก้น
แขน
แขนบ่
แขนซ้ายแขนขวา
อืม
อยู่นิ่งๆเฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆวันนี้ต้องเป็นยี่ห้อแล้วนี่
ฮู้แล้วบ่ฮู้แล้วบ่เฮ้ยนะ หึ
ยังไงนี่
หึ
อยู่นิ่งๆ
หึ อ่ะ หึ
เฮ้อเฮ้อ
จ้าจ้าจ้า
เลย
จ้าจ้าจ้า
เอ อ
เลย
ไป ไปซักกันซักกัน จุบบาทเดียวลูกบาทเดียว
แม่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 
อ่า
แม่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 
จุบบาทเดียวจุบบาทเดียว
เบิ่งผมร่นขอตาเจ้านะผมจะ ดื้อขนาดเดียวนี้ออกมาข้างนอกเนี่ย นี่พอสิพาเมื่อนี่พอพาเมื่อนี่
อืม
วาสนะ วาสนะ
อืมอืม
อุ้ย อุ้ย
มาเอาแขนขวาก่อน
มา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  จักจุบกัน
ข้างครัวข้างนี้
อืม จับบ่
ตัวนี้แขนขวาได้เนาะ
อืม
เอาจับเด้อจับเด้อ
จับบ่
ไปอันก่อน
ไปไปไป
บายลูกบาย
ไป
โอ้ยตู้เห็ดหมุดกัดบ่ลูกบ่
เอ อ
บายโดยเจ้ายิงแขนมาลูก
มึงไงนะน้องเห็นสิให้
โอ้ย ยังไง
ไปไปเข็มแรกบ่ให้เข็มสองให้ บ่พามาหรอก
ป้าป้าเราว่าเรา
บ่บ่พามาดอก
ป้าป้าป้าบ่ลูกบ่โอ้ย หมุดกัดบ่ลูกบ่
หมดกัดแห้งขนาดหมดดินบ่
หมดดินดินบ่ลูกบ่ อืมหมุดกัดลูกบ่ อยากให้พ่อ ตีหมดก่อนเด้ออันนี้ ตีหมดก่อนเด้ออันนี้ ใช่ลูก ป้าป้าป้าบ่ลูกบ่ แม่ก็สิเจ็บคือกันมื้อนี้แม่ก็มุดกัดคือกันมื้อนี้ ป้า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  ป้าป้าเจ๊ก็บอกไปข้างนั้นเลยนะนะ
ฮะ
เจ๊บอกไปข้างนั้นเลย
เขาทางนี้ได้บ่
ก็สิมันหูมันคือบ่องแหละ ปะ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  ปะปะปะเหมือนเอาผักตำลึงงามที่บ้าน นิ่งไม่ได้ใช่ป่ะนี่คือบ่ห้องอ่ะดิ ฮะ ไปใช้ดอก หึ ไปบ่ เพียง เฮ้ หายวะ เฮ้ย ใช่ดอก หึยังเดี๋ยวอีรอดเดียวอีหล่าก็ครบแล้ว แม่ก็ บ่ได้อยาก ให้ลูกเจ็บ แต่มันก็จำเป็นเพื่ออนาคตลูก บ่เห็นบ่ เขาเจ้าไข่ออกอีชุกอีชัยฮะอีแดงๆฮะ เอ้ย เอ้ย อีหยังลูก แม่ ห้องเป็นแต่แม่บ่นี่ห้องพ่อนะกว่าพ่อน้อยใจนะ พ่อน้อยใจนะไป ใช่ลูก ฮะ ใช่ ใช่ หมดกัดบอกเมื่อกี้นี่กัดให้เอ๊ะ หมดกัดให้เอ๊ะแบบนี้เขาแน่นอนนี่ ให้แล้ว หมดกัดลูกบ่ดูบ่ อืม อืม หอมแก้มกันนะ หอมแก้มกันกันนะ หอมแก้มกันกันนะ หายได้จนขาเบิด เย้ เศร้าเลยเศร้าเจ็บแบบ เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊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  เจ๊ เจ๊ ไปนี่ จังเลย ได้พอเลยป๊าป๊า ป๊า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  ห้องได้แต่ป๊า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 พอมาห้องก็ได้ เอ๊นี่ชัดเจ๋วเลยแม่นี่ กับติ๊ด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 นี่เพิ่นดินกับอ้ายเพิ่นบางเทื่อป้าจ่อยบ่ได้ถ่ายเนาะ ก็ห้องชัดคือกัน ติ๊ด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  บ่ดอกใช่อาทิตย์เด้ ติ๊ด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 บ่ลูก ไอ้ติ๊ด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  ไอ้ติ๊ดไอ้ติ๊ดไอ้ติ๊ด เอาก็มาตลาด เอาก็มาตลาด งัวน้อยหลายแถวนี้ งัวน้อยหลายลูกบ่ อืม อืม เนาะ มาขอทานแม่ลูกแล้วนอน แต่อีตุนเพิ่นได้ไหม ใช่ลูก เข้าตลาดบ่เฮ้ย
ลิงเห็นบ่ลิง
นอนเลยบ่ลิงอ่ะ
ลิงลิงลิง
ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกนี่เห็นบ้านบ้านบ้าน
เห็นบ่ลิงจริง
เห็นบ่ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกนี่ นี่จอดอยู่โฮมนี่พ่อ นี่โฮม โฮมนี่นะพ่อ ปีกให้เราออกแม่รถจักร เห็นมาว่าลิงนี่บ้า
ๆอืม อืม
โอ้
เห็นบ่
เห็นบ่ลิงมัดมัดเบิ่งไม่ใช่มึงป้าบ่ เห็นบ่ลูกลิง
ลิงลิงลิง
ลิงเจ๊กเจ๊ก
อืม
เอ๊ะ
ลิงเจ๊ก เห็นบ่ลิง
ลิงเต่าอะเห็นบ่ลูกเห็นบ่
อืม เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
เพิ่นเพิ่นห้องอย่าอย่าดิ้งบ่
อืม
เห็นบ่ลิงเห็นบ่ลิงสองตัว
อืม
เจ๊ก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 
อืม
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
ปะปะปะ
ไป
หืม
เฮ้อ ลิงมาลูกบ่
หืม
มึงลิงมาลูกบ่
มีหลายเห็นลิงบ่ลูก
เห็นบ่ลิงอ่ะ
เห็นบ่ลิง
หึ ลิงลิงลิง
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
โอเคค่ะพี่น้องเลยเนาะป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะพ่อพี่น้องเลยเดี๋ยวสิลงไปเลาะตลาดก่อนเดี๋ยวให้วาสนาอยู่กับพ่อเพิ่นก่อนเนาะแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปน้องวาสนาเด้
อืม
อเนาะ
อืม
คลิปนี้ก็จบเพียงสำนี้ก่อนไปแล้วทุจ้ากันเนาะทุจ้ากันอีหลาให้บ่ ฮะไปตู้ว่าบ่ใครไปตู้ว่า
โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย
ตู้ว่าบ่ใครหรอกไม่ตู้